สวัสดีค่ะ มารดน้ำกันนะคะ พอดีแม่ดาต่อน้ำเสร็จแล้วก็จะรดน้ำ ดาวเรืองนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่น้ำแตกยังไม่ได้รดน้ำเลย อุ้ย ตกใจหมดเลย ดาวเรืองกำลังงาม แม่อยู่นี่ แม่รดน้ำอยู่นี่ โอ้โหยุงเยอะเลย จามปา แม่อยู่นี่ รดน้ำก่อนนะไม่ได้รดน้ำ สองสามวันเลยนะตั้งแต่ น้ำแตกเนาะตั้งแต่น้ำแตกก็เลยยังไม่ได้ต่อ วันนี้ก็เลยรีบไปต่อน้ำ ฝาก เอฟ ซี ส่งคลิปให้หน่อยเด้อนะคะเพราะว่าถ้าไม่ต่อน้ำเนี่ยมันไม่ได้รดต้นไม้นี่ดาวเรืองกำลังงาม กำลังออกดอก ถ้าเราได้รดน้ำต่อเนื่องป่านนี้งามแล้ว อ้าวไฟสว่างแล้ว จำปีเอ้ย จำปาหาแม่ไม่เจอว่ะจำปา อืม จำปาหาแม่ไม่เจอ แม่รดน้ำอยู่นี่เปิดน้ำเบาๆนะคะเปิดน้ำแรงไม่ได้เพราะว่า มันจะล้น น้ำมืดไปแล้ว
มาจ้าไม่ได้น้ำกัน
เอฟ ซี อยู่นี่
เออไปนี่กับเจ้าหาไปอยู่บอก
เออ เอฟ ซี อยู่นี่ เอฟ ซี เมื่อยเมื่อยนั่งแล้ว เอฟ ซี เลยมายืนรดน้ำต้นไม้ จำปาหิวแล้วบอกจำปาเอ้ย หิวแล้วบอกจำปีจำปาเอ้ย หิวหรือยัง รดน้ำดอกไม้อยู่เด้อ อาจจะมืดมืดแน่เด้อพี่น้อง มืดมืดจักหน่อย นี่ไปทางนี้ก็จะมืดหน่อยนะคะ มืดหน่อยก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เออลืมเปิดฟืนเปิดไฟเนาะเอ้า เปิดฟืนเปิดไฟสักหน่อยนึง นั่น ขอบคุณนะคะ รดน้ำดอกไม้ ก่อนนะนี่ จะบานทันไหมนี่วันงานวันที่สิบนี่ วันที่สิบธันวานี่จะทันไหมเนาะ เอฟ ซี ลุ้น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 เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะนี่ มันขาดน้ำไปหนึ่งอาทิตย์นี่ เพราะว่ามัน ท่อน้ำแตก ท่อน้ำแตกก็เลยขาดน้ำไปหนึ่งอาทิตย์ ไม่งั้นก็คงจะโตแล้วนี่กำลังออกดอกดอกกำลังจะบาน พอถึงวันงานก็บานสะพรั่ง นะดอกไม้นะ รีบบานไวๆ รีบโตไวๆ แต่ยางแข็งอากาศหนาว อากาศหนาวแต่ยางมันก็แข็งเป็นธรรมดา ถ้าเราทำรุนแรงมันก็แตก ก็เลยต้องทำเบาๆ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ ว้าวออกดอกแล้วนี่ ออกดอกแล้วออกดอกแล้ว เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ โอ้
แม่ดาน้องทานข้าวข้าวสั่งใส่จากที่สุดเลยมันก็มีไม่ได้ทำอะไรกับพ่อค่ะ
อาจจะไม่ได้อ่านเม้นนะ เพราะว่า
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ต้องมองต้องมองที่
อึดใจเดียวอึดใจเดียว
ท่อนะ
เออนะจ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วก็เราจะหนีพักแล้วเดี๋ยวเอ้ย
ขั้นตอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุยต่อนะทุกคน
น้ำแดง
ไปเลยพรุ่งนี้จะได้ต่อยาว
อะไรก่อน อันนี้ก็ ของนี้ทาที่ยาไว้หมดแล้ว
อืม
ตัดไว้มือกับลุยงานทา
พรุ่งนี้ก็ลุยทาเลย
มือเรือลุยงานติด
เออ
วันนี้ก็ทา
แล้วพรุ่งนี้งานติด
ไอ้
วันนี้งานตัดงานวัด
นั่นไงแผนกนักลุยนักเรียง
บรินักไม่ไม่ได้ไม่ได้
เรียงค่ะไม่ได้งับค่ะ ถ้างับนี้ไม่ได้ค่ะ
นับได้ถึงสามสิบ
ดูดูเขาเอานั้นน่ะมาตัดไอ้ที่นี้ท่อไหนเงี้ย
ฮะ ไม่ปุ๋ย
เพราะแม่คุยแล้วมันตัดไม่ได้
มันก็เลยแล้วแล้วค่อยอันนี้น่าจะเห็นเดียวพอ
เออ
เราอัจฉริยะขนาดไหน
ตอนแรกว่าจะให้แกนับแต่ว่าแกนับได้ถึงสามสิบแล้วแกก็หลง
แอบระยะแล้ว ลงแล้วนับก็ไม่ได้ตัดก็ไม่ได้
ตัดก็ไม่ได้
นักก็ไม่ได้
ปากก็เบี้ยว ถ้าตัดไปก็ปากเบี้ยว
ติดตามให้แล้วทุกคนขอบคุณพี่หอมค่ะ
มึนหัวกินยาไปเม็ดหนึ่ง
น่ารักมาก
อืม
ให้ก็ให้ก็ไปอยู่ด้วยกัน
บัวแพร่กระจาย
ให้เป็นผู้ใช้เสีย
เดี๋ยวแค่นี้ก็ไป
ดูแล้วพูดถึงไหน
ตกไฟไม่ได้หรอกกินยา
มาจากปากกา คนที่บ้านแล้วดีนะ
มาจากไหนเราไม่มีใครเป็นทุกคน
อืม
ไม่ได้ละเอียดหน้า
ป้าปิดไลฟ์คลิปหรือเปล่า
ฮะ
ป้าปิดไลฟ์คลิปหรือเปล่า
ยังเปิดมานั่นแหละ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์พี่พิมพ์หรือเปล่าเนาะ
ฮะ
สวัสดีค่ะ
มี พี่ซื้อมีพี่ต้อมคุณต้อมซื้อปลาร้าให้พี่เจ้าเอามีใครบ้างเนาะมีพี่แอนมีป้า
นี่ก็
พี่แอนป้าดาใครอีกคนนึง
มืด
เดี๋ยวมืดเออ
สามคน
อ่าคนละแพ็ค
โอ้ขอบคุณค่ะ
คนเท่าไหร่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ส้มตำทุกวันเลยป้าเอ้ยจะหมดแล้วปลาร้าน่ะ
เจ๊ ฮะ
มันกินส้มตำทุกคืน
อ่า
หมดแล้วปลาร้า
ไม่อยู่แล้วคน
มัน
โอ้
แก
จะ
มันกินสองคนในปาน
แกโอนมาพันห้าแล้วอยู่ค่อยค่อยค่อยแบ่งให้เท่ากัน
โอ้ คอยบอกว่าน้ำปลาร้าจะหมดแล้วเหรอมันบอกหมดจะหมดแล้ว ปลาร้ามันกินตำมะละกอตำแตงตำทุกวัน
ไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันบอกว่าอยากให้น้ำปลาร้าอร่อยขนาดไหน
อร่อยจริงมันปรุง
โตโตโตที่
อร่อยจริง
ง่าย
อ่ะ
ตอนแรกที่ว่าจะกินเป็นปี
ระดับนี้เขาสามารถเก็บของขึ้นมาเลย
นาเดียอยู่นาเดียก็ตำทุกวันขนาดยังไม่มีปลาร้านะตอนนี้น่ะ
ได้ ไม่ไม่เวลาตัดมันจะมีแบบนี้แบบว่า ตามในถ้าอยู่ที่เนินก็จะสั้นหน่อยอยู่ข้างล่างก็จะสูงหน่อย
วันที่ วันที่ไม่ได้ออกมากินหมูกระทะ
เอาลงในทำ
ไม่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 ทำตรงไหน
ดาด้า อันนั้นก็ตำตำมะละกอแล้วนะ
ตัวสูงไม่งั้นมันจะมันจะทานไม่ได้มันจะไม่งาม
เข้าไปก็ตำมะละกอแล้ว
และต้อง ตรงตรงเนินต้องต่ำกว่าตรงข้างล่าง แต่พอตรงที่หางก่อนนะและตรงอื่นก็เหมือนกันก็จะปรับระดับ ต้องมาดูก่อนว่าปรับยังไงให้มันสวย เรามาดูตรงเนินมันจะสวย
อร่อยไม่อร่อยก็
ไม่เอาเท่ากันมันเท่ากันมันไม่ได้
ดูลูกสาวคอยด้วย เอฟ ซี กินน้ำปลาร้าจะหมดแล้ว
มะละกอจนโตไม่ทันเลยน้องแอน
จนโตไม่ทันลูกลูกเฟิร์นไปเก็บแล้วตอนนี้
กินโตไม่ทันแล้วตั้ง
มันกิน มันตามกินตอนกี่ทุ่มอ่ะ
ตั้งแต่มีน้ำปลาร้านัวมานี่ลุงป้าปลาร้านัวนี่มะละกอโตไม่ทันเลย
มันตามตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่ม
จะมันคิวลง
เสือ
เร่งเร่งให้มันออกลูก
ไปเข้าไปก็คอยเห็นแล้วในจานเนี่ยตรงโต๊ะ
เอ้ยยายพงมาแล้ว
เอ้า
นะ
เดี๋ยว ยังอยู่บ่
แต่วันนี้ไม่หนาวเมื่อวานเมื่อวานที่ลมเย็นมาก เมื่อวานไม่ค่อยแบบสะบั้นเลยแต่เขาจะเป็นไข้แรกๆเมื่อวาน
สวัสดีค่ะ
วันนี้รู้ตัวแล้วค่อยกินเดคอเจนแล้วก่อนนอน
เป็นไงคะ
ทีโมบายใช่ไหม
กินอีกเม็ด
นี่หันมาดูทางนี้นี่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 
คะคุณทีโมบายโมบายใช่ไหมคะ
สวยเลยนะคะ นี่
ต้องไปจับกล้องไปเอฟ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วค่ะ
ซี จะเห็นว่าสวยไม่สวย
เออนั่นแหละ
นี่นี่นี่มาดูนี่มาดูนี่
เขาจะตัดหมดแล้วค่ะวันนี้ ยังไม่หมดเลยจ้ะ
โอ้ป้ามาช่วยแล้วถูกเลย
ไม่หมดไม่เลิกค่ะ ตรงนี้ค่อยต่อนะจ๊ะ ตรงนี้ก็นี่ได้แล้ว ขอให้ที่ด้วยนะคะ เอฟ ซี ไม่ข้ามด่านเด้อ มีโฆษณาหรือเปล่าแต่ว่าช่องเราไม่มีโฆษณา
เดี๋ยวก็ทำไว้พรุ่งนี้เสือจะกลับค่ำ
ขอบคุณนะคะ
เราจะกลับมา